TDD มันเป็นเทคนิคการเขียน test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเขียนโค้ด นะครับ เทคนิคการเขียน test ก่อนที่เขียนโค้ดนะครับ กลไกบางครั้งของที่เป็น TDD เนี่ยเราจะเรียกกันว่า ส่วนใหญ่เราเรียกว่า TDD นะครับ บางครั้งเราเรียกว่า behavior driven development นะครับ ย่อว่า BDD นะครับ ก็มีนะครับ ในบางเอกสารจะเรียกมันว่า spec by example นะฮะก็มีนะครับอันนี้คือเรื่องของ TDD นะครับ วิธีการก็คือจากเอกสารที่เป็นสเปคเนี่ยหรือว่าถ้าเราใช้ Scrum ใช่ไหมฮะก็เขียนทำด้วยการ์ดใช่ไหมฮะมีการ์ดอยู่บนบอร์ด Scrum นะฮะดึงลงมาปุ๊บเขียนโค้ดเนี่ยนะฮะ ตอนก่อนจะเขียนโค้ดเนี่ยฮะเราเขียน test ก่อนนะครับ กลไกคือการเขียน test ก่อนนะครับ พอเขียน test ปุ๊บเนี่ยนะครับเริ่มเขียน test ปุ๊บเนี่ยเราไม่มีตัวโค้ดอยู่ในระบบถูกไหมฮะ เริ่มเขียน test นะครับ เราไม่มีตัวโค้ดอยู่ในระบบ นะครับ เพราะฉะนั้นการ run test เนี่ยจะพัง ครับจะ fail นะครับ นะคือนึกออกนะฮะว่าแบบ จะ test method บาง method แต่ method นั้นยังไม่ถูกเขียนขึ้นมานะครับ พอสั่ง run ปุ๊บก็จะ fail นะครับพอสั่ง run แล้วมัน fail ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเขียนโค้ดให้แค่ test อันนั้นเนี่ยผ่าน เพิ่มก็เขียนโปรแกรมไปนะครับให้ test อันนั้นนี่ผ่านครับ compile ปุ๊บ run ผ่านนะฮะ run ผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอาสเปคมาอ่านอีกนะครับ แล้วเราก็เขียน test อันใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็วนกลับไป นะครับ test ก็ fail ถ้าเขียนโค้ดก็วนอยู่เงี้ยฮะ วน3ข้อเนี่ยฮะ วนอยู่อย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าโปรแกรมจะเสร็จ นะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งขึ้นมา ก็คือ ตัวของ test เนี่ยนะฮะ จะบังคับให้โปรแกรมของเราเนี่ยผิดอยู่แค่หนึ่งครั้ง error อยู่แค่จุดเดียวเสมอ นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นนะ แล้วเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันจะถูกควบคุมโดยการที่เราแปลสเปคมานะครับ แล้วก็มาเขียนเป็นโปรแกรมนะครับ เวลาเราเขียนต้องเขียนตามสเปคถูกไหมฮะ เขาบอกให้เราทำอะไรแล้วก็ทำตามนั้น สเปคนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องเป็นเอกสารนะครับ เป็นการคุยกันปากเปล่า เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ไปรับ requirement มาเราจดมาเอง แล้วก็ถือว่านั้นเป็นสเปคนะครับ เสร็จแล้วนะครับไอตัวสเปคเนี่ยนะฮะ อย่างเช่น to do เนี่ยนะครับ เราบอกว่า นะครับ เวลาเราเขียน เวลาเราสร้าง test นะฮะ เราจะใช้คำว่า create unit test นะครับ ให้สำหรับ domain class นะฮะ แล้วอันนี้คือสิ่งที่เราเขียนได้ นะครับ โดยการกำกับภาษาไทยเข้าไป นะครับมันเป็นคล้ายๆ unit test นะครับ แต่ว่ากำกับภาษาไทยเข้าไปได้ พอคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์มาอ่านปุ๊บ จะอ่านออกทันทีนะอ๋อโอเค เป็นการ test subject ของรายการ to do ใช่ไหมครับรายการที่ต้องทำนะครับว่าไอ้ subject ข้อมูลที่จะใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องมี ช่อง subject นะครับต้องมีข้อมูลเสมอ นะครับช่อง subject ต้องมีข้อมูลเสมอนะครับวิธีการทำยังไงครับเราก็กำหนดให้มี object to do นะครับไม่คือโค้ดของเราเลยที่เราเขียนนะกำหนดให้มี object to do นะครับ ว่ารายการ to do หนึ่งบรรทัดเนี่ยต้องมี subject นะฮะมี subject แล้วก็ test มันนะครับ สั่ง validate ครับ validate จะเหมือนกับ save แต่ว่าไม่ได้ save ลง database จริงๆนะฮะ validate ว่าผลลัพธ์ของการตรวจสอบแล้วเนี่ยมันควรจะเป็น false นะครับผลลัพธ์ของการตรวจสอบมันควรจะเป็นโทษโทษนะครับมันควรจะเป็น true หรือ false ตามตารางด้านล่าง นะเราก็จะมีตารางนะครับ เป็นโค้ดกำกับว่าถ้าใส่ null เข้าไป จะต้องไม่ผ่าน ใส่ค่าว่างเข้าไปต้องไม่ผ่าน พอใส่คำเต็มเข้าไป ผ่าน อะไรทำนองเนี้ยนะฮะ เสร็จแล้วไอ้นี่ก็คือตัวสเปคนะครับ พอไอ้โปรแกรมนี้นะฮะ นี่คือ unit test พอโปรแกรมนี้รันเสร็จปุ๊บ มันจะตี report มาให้เป็นภาษาไทยครับ อีกหนึ่งชุด ตามข้อความพวกนี้ฮะที่เก็บอยู่ครับ แล้วก็เอาตัวนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราแกะสเปค มาจากสัญญา ใช่ไหมครับ สัญญาเขียนว่าต้องทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนั้นได้อย่างนั้นได้นะฮะระบุรายละเอียดลงไป แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยครับกลับไปแนบสัญญาได้ครับปริ้นปุ๊บเลยนี่ test ผ่านแล้วนี่ test ผ่านแล้วนี่ test ผ่านแล้ว ครับอันนี้ตัวนี้ก็จะช่วยให้กระบวนการ สื่อสารกันระหว่างคน พัฒนาซอฟต์แวร์กับคนที่ เป็น business domain นะครับ ฝั่ง business เข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับ สื่อสารกันมากขึ้น เราการันตีได้ว่าโปรแกรมเราถูก เพราะว่าอะไรสเปคเนี่ยนี้รันผ่าน แล้วก็นี่คือ report ที่ออกมาจากสเปคโดยที่ไม่ต้องกลับไปเขียน report อีกรอบ นะฮะในลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้คือ การเอาการเขียน test นะครับ การทดสอบการเขียน test รวมกับ comment นะครับ รวมกับระบบ การแสดงผลที่เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้คือเรื่อง test เมื่อกี้เราก็เริ่มต้นโดยการทำคลาสว่างใช่ไหมใช่ไหมฮะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ สร้าง field subject ขึ้นมาตั้ง constraint ว่า blank เท่ากับ false เพื่อบังคับไม่ให้ช่องอันนั้นเนี่ย เป็น false ถ้าช่องนั้นเป็น false เมื่อไหร่โปรแกรมต้อง error โปรแกรมต้องฟ้องใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผลอ ไม่ใส่เข้าไป ระบบเรารวนนะครับ business logic เสียนะครับงั้นตรงนั้นอาจจะอยู่ในส่วนหนึ่งของสเปคนะครับ อะไรคือของที่ต้อง test นะครับ ของที่ต้อง test อย่างเช่น บัตรประชาชนจะต้องมีตัวหนังสือเป็นตัวเลข 13 ตัว นั่นคือของที่ต้อง test ถูกไหมครับ critical ถูกไหมฮะงั้นตรงนั้นก็ต้องเขียนเป็นกฎไว้ แล้วเราก็ต้อง test แล้วเราก็การันตีได้ว่าระบบเรา test แล้ว test กับการ input แบบนี้แล้ว แล้วก็ผ่าน นะนั่นคือ concept ของ unit test พอรวมกับ TDD คือเราเขียน test ซะก่อน นะครับก่อนเข้ามาเขียนโค้ด เขียน test นะฮะ ก่อนเขียน domain class อีกนะฮะ เขียน test เสร็จแล้วก็มาเขียน domain class อันนี้ทีหลัง นะฮะในลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วมันก็จะ render มาหน้าตาเป็นแบบนี้ให้ครับปริ้นปุ๊บนะฮะส่งหัวหน้าได้เลย แบบนี้นะฮะ ส่ง attach นะฮะติดให้ลูกค้าได้เลย copy paste เข้าไปใน Word จัด format นิดหน่อยเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คือสเปค นะครับ ที่ executable นะฮะสเปคที่ ทำงานได้สเปคที่ run ได้นะครับ อันนี้เป็น concept นะครับ ขั้นกว่าของการเขียน TDD ก็คือการ mocking นะครับ ซึ่งก็คือ การ mocking นี่คือทำ object ปลอมนะครับ คือ เราต้อง จำลองการทำงานของ object ขึ้นมาในบางครั้งเวลา dependency ของระบบมันเยอะนะครับ เวลา ต้องไป ทำกับระบบที่มีอยู่แล้วคลาสเป็น 500 คลาสเลย แล้วเราจะ test นะครับ มีอยู่ 50 คลาสที่มันติดกันติดกันติดกันเป็นพืชเลยฮะ เราจะ test ไอ้คลาสต้นทางเนี่ยคลาสเดียว ทำยังไงให้มันได้นะครับ แทบจะ test ไม่ได้เลยถูกไหมฮะ ถ้าไม่มี Data ใน Production ต้องดึง Data มาหมดเลย ไม่งั้น save ปุ๊บ constraint พัง save ปุ๊บ constraint พังนะครับ เทคนิคก็คือการ mocking ก็จะสร้างคลาสออกมาจำลองปุ๊บตัดตัดแขนตัดขามาให้หมด นะครับ แล้วก็ test ใน environment จำลองอย่างเดียวนะครับ แต่การที่จะ test ใน environment จำลอง ได้เนี่ยนะฮะ เราจะต้องมีไอเดียของมันก็คือ เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่กำลังเขียนอยู่เนี่ยคือ business domain อะไร แล้วก็ต้องรู้ว่า framework ทำงานอย่างไร ก็เอาความรู้สองส่วนนี้มารวมกันแล้วเขียน mock อันนี้เป็นไอเดียของการสร้าง mock ครับ จริงๆของพวกนี้ต้องใช้เวลาพูดเยอะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าเวลา นะฮะ กระชั้นมากแล้วนะฮะไม่มี ตัว ไม่มีเวลาจะพูดทั้งหมดนะครับ ก็เลย เอาเป็น